สวัสดีค่ะพบกับซูเจ้าหน้าที่ Pinn shop สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ วันนี้มารีวิวจักรโพ้ง Brother รุ่น 2104D จักรโพ้งเป็นจักรเย็บผ้ากันรุ่ย การทำงานจะแตกต่างจากจักรเย็บค่ะ นอกจากโพ้งริมกันรุ่ยแล้วยังสามารถที่จะเย็บเสื้อผ้าใส่เองแบบง่ายๆ ม้วนริมผ้าพันคอ ผ้าชีฟอง หรือผ้าบางๆ ก็เสร็จง่ายภายในพริบตาค่ะ เย็บเสื้อผ้าสัตว์เลี้ยง เสื้อผ้าแฟชั่นก็ทำขายได้เลยค่ะ จักรโพ้ง Brother รุ่น 2104D รุ่นนี้ใช้งานง่ายค่ะ เวลาร้อยด้ายจะมีหมายเลขกำกับให้ร้อยตามลำดับ และแบ่งด้ายแต่ละเส้นเป็นสีๆให้เห็นชัดเจนค่ะ ตัวจักรมีไฟ LED สีขาวถนอมสายตา ส่องให้เห็นตะเข็บขณะเย็บ มีที่เก็บอุปกรณ์ภายในตัวเครื่อง มีวงล้อสำหรับปรับความตึงของด้ายแต่ละเส้น ปรับไปที่เลขน้อยเพื่อลดความตึงของด้าย ปรับไปที่เลขมากเพื่อเพิ่มความตึงของด้ายค่ะ มี free arm สำหรับเย็บผ้าทรงกระบอกนะคะ เช่นแขนเสื้อหรือว่าขากางเกง ถอดออกมานะคะ สวมขากางเกงเข้าไปได้เลย ร้อย นี่เลย มีปุ่มปรับความยาวของตะเข็บปกติจะตั้งที่เลข 3 ปรับมาที่ตัวเลขน้อยๆ ตะเข็บจะสั้นลง ปรับที่ตัวเลขมาก ตะเข็บจะยาวขึ้นค่ะ ที่พิเศษสุดๆนะคะ รุ่นนี้ระบบฟันจักรจะมี 2 ส่วน ส่วนหน้าและส่วนหลัง มีปุ่มปรับฟันจักรอยู่ด้านข้างนะคะ ปกติจะตั้งค่าอยู่ที่ 1.0 หากทดลองเย็บออกมาแล้วผ้าย่นให้ปรับที่ 1.0 ถึง 0.7 หรือทดลองเย็บออกมาแล้วผ้าย้วยให้ปรับที่ 1.0 ถึง 2.0 ค่ะ มีปุ่มปรับความกว้าง ปกติจะตั้งที่เลข 5 ปรับที่ตัวเลขมากเพื่อเพิ่มความกว้างของตะเข็บ ปรับที่ตัวเลขน้อยเพื่อลดความกว้างของตะเข็บค่ะ เรามาเริ่มร้อยด้ายกันค่ะ ดึงเสาหลอดด้ายขึ้น และวางหลอดด้ายที่หลักทั้ง 4 เริ่มจากด้านขวา เส้นลูปล่าง ร้อยตามหมายเลขเส้นสีฟ้า เมื่อถึงเลข 8 ให้ผลักก้านหมายเลข 9 ไปด้านขวา พาดด้ายที่ตำแหน่ง A จากนั้นร้อยด้ายเข้าในรูของลูปด้านล่างค่ะ ดึงปลายด้ายไปทางด้านหลัง เส้นที่2เส้นลูปบน ร้อยตามหมายเลขตามเส้นสีเขียว ร้อยมาเรื่อยๆจนถึงหมายเลข7เมื่อถึงเลข7ให้ร้อยผ่านรูของลูปด้านบน จากนั้นให้ดึงไปด้ายไปทางด้านหลังนะคะ เส้นที่3ร้อยตามหมายเลขสีชมพู จากนั้นให้เราสนเข็มด้านขวา เข็มด้านซ้าย ร้อยตามหมายเลขตามเส้นสีเหลือง แล้วสนเข็มด้านซ้ายค่ะ ร้อยได้เสร็จแล้วเรามาทดลองโพ้งกันค่ะ ตัวจักรมีใบมีดนะคะ เตรียมเศษผ้าให้ด้วย เสร็จแล้ว ฝีเข็มสวยมากเลยค่ะ การโพ้งแบบ3เส้นเรายังใช้ทำขอบผ้าพันคอหรือผ้าคลุมที่เรียกว่าโพ้งพันริมได้ด้วยนะคะ เริ่มจากเรามาถอดเข็มซ้ายออกก่อนนะคะ ใช้ไขควงที่แถมมากับจักรได้เลย ถอดเข็มซ้ายออก เสร็จแล้วให้ถอด stick finger ออกด้วย ปรับแรงตึงของลูปล่างและลูปบนให้ตึงๆนะคะ สุดท้าย ปรับความถี่ของฝีเข็มมาที่ R ค่ะ เสร็จแล้วเรามาลองโพ้งกันดูค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ โพ้งพันริมแบบ3เส้นค่ะ จักรโพ้ง Brother รุ่น 2104D รุ่นนี้สามารถใช้ได้แค่3เส้นก็เย็บได้นะคะ คือเลือกใช้เพียงเข็มซ้ายหรือว่าเข็มขวา ผลที่ได้คือฝีเข็มจะโปร่งประหยัดต้นทุนค่ะ ถ้ามีแค่เข็มซ้ายฝีเข็มก็จะกว้าง ถ้ามีแค่เข็มขวาฝีเข็มก็จะแคบๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับจักรโพ้ง Brother รุ่น 2104D สามารถเย็บคลุมริมผ้าได้สวยเนียบทำให้ชิ้นงานทนต่อการซักหลาย ๆ ครั้ง และยังพันริมได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย เพื่อความ perfect ในงานเย็บทุกบ้านควรมีจักรโพ้งเพื่อใช้งานคู่กับจักรเย็บผ้า ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ใครกลัวลืม กลัวทำไม่ได้ เรามีวิดีโอคู่มือสามารถเปิดดูได้ตลอด อยากดูความเห็นหรือผลงานของเพื่อนๆท่านอื่น สามารถดูได้ที่กลุ่มคนรักจักรเย็บผ้า Pinn shop สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ซื้อจักรแล้วได้ใช้คุ้มที่สุดต้อง Pinn Shop เท่านั้น Pinn Shop เราเชี่ยวชาญและมีหน้าร้านมากกว่า 100 แห่ง ให้คุณเข้าไปทดลองใช้และไปเรียนได้ฟรี หรือช็อปออนไลน์ก็สะดวก มีคอร์สเรียนดูที่บ้านได้ แถมยังมีอุปกรณ์ที่คุณจำเป็นต้องใช้แบบครบถ้วนที่เดียวจบ Pinn Shop หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่มีทีมดีไซเนอร์ คอยสร้างแรงบันดาลใจ สอนเทคนิคมากมาย ให้คุณได้ใช้จักรอย่างคุ้มค่าและเพลิดเพลิน Pinn Shop เรามีสังคมของคนรักจักรเย็บและจักรปักเพื่อนๆมากมาย พร้อมจะชื่นชมและให้คำปรึกษา ได้ทั้งความรู้ได้ร่วมทำกิจกรรม ที่สำคัญแอดมินของทาง Pinn Shop สามารถให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดี มีแค่จักรอย่างเดียวไม่พอนะ ซื้อจักรแล้วได้ใช้คุ้มที่สุดต้อง Pinn Shop เท่านั้น